สวัสดีค่ะมากินข้าวต้มนะคะยำกุ้งนะคะยำกุ้งแห้งนะคะตัวใหญ่ๆเลยนะคะวันนี้กินแบบง่ายๆนะคะ ข้าวต้มนะคะ นี่ละนี่ต้มนี่นะคะเห็นไหมคะต้มใช้ข้าวหอมมะลินะคะต้ม ต้มแบบกินอร่อยนะคะ อ่า ทุ กุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะยำแล้วอร่อยบีบน้ำมะนาวซอยหัวหอมแดงนะคะ นี่นะคะใครชอบเผ็ดก็เติมไปนะคะกินในนี้เลยนะคะเนี่ยกินแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เปิดทางก่อน นี่ค่ะอร่อยมาก นี่กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เนาะกินแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยจ้านี่ กุ้งแห้งนะคะ กินแบบนี้แหละค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ กินได้ได้ ได้ง่ายนะคะ น้องสาวเอากุ้งมาให้นะคะกุ้งแห้ง ก็ขอบคุณน้องสาวนะคะที่เอากุ้งมาให้พี่สาว พี่สาวก็เลยทำการยำซะเลยจ้ะ พี่สาวก็ทำอร่อยจ้าอร่อยบีบน้ำมะนาวมะนาวหนึ่งใบนะบีบ ใบเล็กนะคะบีบไปอร่อย พูดไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ อืม มีพริกค่ะ กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะเนี่ย อืม พริกเม็ดแดงๆอร่อย ไม่เค็มนะคะกุ้งไม่เค็มนะคะ เราต้องไปบีบน้ำมะนาว ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ใส่มะนาวน้ำตาลทรายนะคะ อร่อยแล้ว บีบน้ำมะนาว ค่ะกินแบบนี้เลยค่ะ เอาดอกไม้องุ่นใครอยากกินผลไม้มาใครอยากได้ดอกไม้นี่นะคะ ทำไว้โชว์เล่นๆ ว่าวันไหนจะทำอะไรนะคะจะมาบอกนะคะ จะมามาบอกการทำนะคะจะทำดอกไม้จะปั้นตุ๊กตาหรือพวงกุญแจนะคะก็จะมาเข้า มาเข้าบอกนะคะวิธีทำให้ชมนะคะวันนี้อากาศร้อนนะคะใส่แบบสบายๆนะคะ อยู่บ้านแบบสบายๆค่ะ เนี่ยกินแบบนี้ง่ายมากเลยนะคะมันมันนุ่ม มันนิ่มแล้วมันลื่นคอได้ง่ายสบายสบายอร่อยอร่อย อืม กินแบบนี้อร่อย ไม่ต้องแน่นท้อง หิวเราก็กินใหม่เพราะเป็นข้าวต้มใช่ไหม หิวเราก็กินนี่ตั้งหม้อหนึ่งนะคะเห็นไหมคะเฉพาะเราคนเดียวนะคะเนี่ยหม้อนี้นะคะข้าวต้ม อืมใส่เผ็ดหน่อยนะพริกหน่อยก็ดี มันจะได้เผ็ดเผ็ดออกเผ็ดหน่อยๆนะคะ อืมข้าวต้ม ใช้ข้าวหอมมะลิทำข้าวต้มแล้วอร่อยมากค่ะ จะเหมือนโจ๊กเลยนะแต่ไม่ไม่ถึงโจ๊กจะมีเม็ดข้าวอยู่ ข้าวนะคะ อืมกุ้งจะหมด ใส่พริกนะคะโรยพริกซอยซอยพริกลงไป ค่ะ ซอยพริกลงไปนะคะมันจะ มะนาวหนึ่งใบก็พอดีเลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินโจ๊ก ไว้ขออภัยนะคะกินข้าวต้ม กำลังแบบนึกคิดถึงโจ๊กใช่ไหมเวลาพูดเอาโจ๊ก จะหมดแล้ว อืม ขออภัยค่ะ พริกค่ะพริกอืม พริกค่ะเรากินเข้าไปใช่ไหมพริกก็ไป ไปลงในลำคอนะคะ หายแล้ว แหมไม่ได้เอ็กซิเดน อืม กินต่อค่ะขออภัยนะคะ ความอร่อยทำให้ไอ มีหัวหอมนะคะเนี่ยใช้หัวหอมแดง หัวหอมใหญ่นะคะ อร่อย มีวิตามินนะคะหัวหอมเนี่ย รถขายไอติมมา เดี๋ยวก็มีรถกับข้าว อร่อยไม่ต้องบอกเอาช้อนออกก่อนค่ะ อืมเสียดาย ของแพงมากต้องกินอย่างแบบ ให้คุ้มค่าค่ะอย่าทิ้ง อร่อยมากจนเหลือแค่นี้แหละ ยำกุ้งแห้งตัวใหญ่ อร่อยนะคะ ชิมกันได้เลยจ้ะ น้องมาเห่าแล้วค่ะเนี่ยทะเลาะกันค่ะทะเลาะ ชอบทะเลาะกันเดินเฉียดตัวกันไม่ได้นะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมจงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมดูหนังขายยาเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะมีคลิปดีๆต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า